เฮ้ยเดี๋ยวบ้านเรามาหมดยังเร็วๆ แล้วมาลงกันหน่อยดิ
คนไม่ค่อยโดนยิงเลยโดนแต่ล้อ
เฮ้ยมาลงกันหน่อยมาลงกันหน่อยมาลงกันหน่อยเพื่อน เฮ้ยเอามึงฟังนะไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าภาพมันสู้เราไม่ได้อะแต่ถ้ามึงประมาทไม่ใช่ว่ามันจะไม่ใช่ว่ามันจะชนะมึงไม่ได้นะ มึงต้องเข้าใจก่อนนะเว้ยถ้าเกิดว่ามึงไม่เล่นตามตามที่คุยกันไว้อะหรือแบบว่าไม่เล่นตามที่แบบว่าเราสั่งแผนกันมาไอ้เหี้ยมันมั่วมึงแพ้มันนะเว้ยกูบอกก่อน อย่าประมาทนะเว้ยแล้วหลังแล้วกูบอกนะหลังเที่ยงคืนตำรวจน้อยนะถ้ามึงพลาดเข้าตู้มึงจบเลยนะกูบอกก่อน ฉะนั้นมึงเล่นให้มันให้มันรอบคอบนะเว้ยคุยกันให้รู้เรื่องด้วย ถ้าไม่อยากเหนื่อยอ่ะมึงเล่นมันง่ายๆเว้ยมันจะจบง่ายๆ มึงกดมันขาดไฟนึงเผื่อมันก็ไปแล้ว อย่าเล่นให้มันมันยากเว้ยเล่นง่ายๆมึงอย่าประมาทขอแค่มึงอย่าประมาทอย่ามัวแต่ห่วงบัฟแค่นั้นแหละเพราะสุดท้ายตอนนี้มันมันไม่มีที่อะไรจะเสียแล้วเว้ยอย่างมากตอนนี้มันก็แค่ท้ายมึงโดนใบกับมันมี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 ไม่กี่อย่างหรอก ถ้ามันสู้ไม่ได้อะมันก็มีทางเดียวแล้วก็รอรอที่มึงหลุดหลุดแบบหลุดด่าแปลกๆให้โดนใบอะก็มีแค่นั้นอะ
ถูก เล่นกับควายอ่ะอย่าไปเปิดโคนเยอะน้อง ชิว
ในบ้านออกมาหมดยัง ใครบอกจากบ้านคนนั้นบ้านคนสุดท้ายอะใครอะ
พี่ก๊อตพี่พี่ก๊อต
ก๊อตได้บ้านหมดยังก๊อต
แฟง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 
ก๊อตได้บ้านหมดยัง
เหลือแฟงเหลือแฟงเหลือแฟง
รอแฟงรอแฟงรอแฟงแล้วลุยเลย
แฟงแฟงออกคนสุดท้ายนะพี่
เหมือนเดิมนวดก่อนมึงรอฟังพี่มีสติ มีสตินะย้ำนะว่ามีสติ
กันด้วยนะพี่เช็คตัวบั๊กกันด้วยนะพี่
เพราะกูว่ามันมาสิ้นคิดใส่พวกมึงแน่พุ่งชนลงมาปัก อี เอ็ม พี มันทำแค่นี้แหละรอดู
เกายังวะ
เช็คบูเช็คห่อด้วยพี่
ถ้ามันไม่ทำงานก็เสร็จเราหวาน แล้วเวลาฆ่าได้อุ้มศพออกอย่าลืมนะ
มาทำอะไรอ่ะไปดูดิ
ไม่ออกหลังบ้านเราก็ออกซ้ายขวามึงจัดการเลย ส่วนเพื่อนที่เหลือเดี๋ยวในวอร์มจัดการเองไม่ต้องสนใจ แต่ถ้ามึงเห็นในไฟต่อหน้าพยายามจับเพื่อนได้ชุบเพื่อนก่อนนะอย่ามัวแต่ห่วงเล่น
ตำรวจน้อยอย่าพลาดเด้อ
คือเอาง่ายอย่าทำให้ตัวเองยากแค่นั้นแหละมึงพวกพวกมึงเข้าใจกันอยู่แล้วแหละไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะแยะไม่ต้องคุยกันเยอะแยะหรอก set up หน้าคุก move ลงลงถนนก่อนถนนขวา
หน้าคุก
ถนนขวาอยู่ใช่ป่ะ move ถนนขวา move ถนนขวา move มานี่ move มา move มา
หน้าคุกตรงป้ายเขียว
รู้เรื่องเดี๋ยวซัดเลยมันจะเล่นตรงป้ายเขียวมึงจำไว้มันจะเล่นแค่ตรงป้ายเขียว
พี่อยู่หน้าคุกตรงป้ายเขียว
มันกลัว position มันแตกมันก็เล่นเป็นจุดเดียวนั่นแหละ เฮ้ยพร้อมหมดยัง พร้อมยังชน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 
ชน
ไปเลยชน ลงรถอย่าลืมล็อกรถฝากบอกเพื่อนด้วย
อย่าลืมล็อกรถนะอย่าลืมล็อกรถนะ
ถ้าจะลงไปไฟอ่ะอย่าลืมล็อกรถ ชนชนให้วงแตกออกชนชนให้แตกออกแล้วยิง
ชนเลยชนเลย
ชนให้แตกออกแล้วยิง
ชนเลยชนเลย
ชนเลย
ชนเลย
เออ
เอออย่าฟังอย่างไร
มามามาเพื่อนอยู่ด้วยกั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 นเล่นด้วยกัน
ดูไว้ช่วยแตกออกดูไว้ช่วยแตกออกชนให้แตกออก ชนให้มันแตกออกเร็ว
กลางถนนเจอไว้กลางถนนเจอไว้กลางถนนกลางถนนนั่นไว้กลางถนนส่งเสียงต่อ
ชนให้มันแตกออกชนให้มันแตกออกชนให้มันแตกออก ดูไว้ชนแล้วนวดปืนนวดปืนนวดไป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 
กลางถนนนั่นไว้กลางถนน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบปืนนวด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 ไปปืนนวดไปดูไว้ฟังตั้งตั้งโชยทีตั้งโชยทีโชยทีชนชนอีกชนอีกชนเข้าไปอย่าปล่อยเพื่อนโดนล้ม
มันเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินมาเดินขึ้นมา
อุ้ยขอโทษครับขอโทษขอโทษครับ
เดินขึ้นมาเพื่อนในวันเดินขึ้นมาป้ายเขียวในวันเดินขึ้นมาป้ายเขียวในวันเดินขึ้นมาป้ายเขียว
นวดไปนวดไปปืนนวดไป
ป้ายเขียว ในวันป้ายเขียว
ฟังฟังฟังชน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  ให้มันแตกออก
ป้ายเขียวป้ายเขียวป้ายเขียว ป้ายเขียวเพื่อนป้ายเขียวป้ายเขียว
ไหวนี่ตกตัวนี้ตกเฮ้ยตัวนี้ตกเฮ้ย เอพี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 
ไอ้ยิงผีสองลูกไม่ถอยในวันไม่ถอย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเฮ้ยตัวหลุดตัวหลุดเฮ้ยตัวหลุดตัวหลุด
ผมทำให้พี่ละ
กดให้โฟกัสให้ซ้ำ เล่นทิ้งระยะไว้ทิ้งระยะไว้ดูไว้ทิ้งระยะไว้บางโก ทิ้งระยะไว้เอาปืนส่งเลยเอาปืนยิงละลายนาโนมันออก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 พวกมึงอยู่บนรถละลายนาโนมันออกละลายนาโนมันออก เออมึงละลายมึงละลายได้เนี่ยเอาได้เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ว่าฟรีๆเนี่ย
ยิงฟรีได้หมดเลย
มันยิงฟรีได้หมดเลย
นะ
ค่อยๆค่อยๆละลายมันออกค่อยๆละลายมันออกมันแหลมเข้ามาเนี่ยเออในพื้นที่เรามันเคลียร์ออกให้หมดมันมีให้หมดเนี่ยเฮ้ยอยู่หน้าหัวหัวกูเนี่ยอยู่บนรถอยู่หัวกูเนี่ยคนนึงเนี่ย
ไล่หน่อยไล่หน่อยข้างบนเขา
รีบกดนาโนนะเว้ยเพื่อนถ้ารอบแรกอ่ะไม่ต้องรีบกดเว้ย
ละลายโนมันออกมันลงให้มึงแล้วนะมันลงให้มึงแล้วนะมึงเห็นเปล่า
ทิศไล่ทิศต้องไล่ทิศ ที่ใหญ่มาเล่นฟรี
รถพังไปเฉิน
มันจะกินอะไรพี่มันจะขึ้นมาเพื่อน
มันจะขึ้นมามันจะขึ้นมา
มันพูดอะไรมาได้ยินหมดเลย
ละลายนาโนมันออกละลายนาโนมันออกเพื่อละลายออกละลายออกมันยืนให้มึงฟรีขนาดแล้ว
แล้วมันถอยนะมันรับแล้วมันถอยนะ
เออมึงไม่ต้องรีบมึงค่ายยี่นี่มึงเอารถบล็อกได้
มันถอยพี่มันถอยมันถอยมันถอยได้แล้ว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่ต้องเร่งตัวเองไม่ต้องเร่งตัวเองมึงเคลียร์มึงเคลียร์รอบๆให้กู เขียวรอพี่หน่อยเขียวรอพี่เฉินหน่อย
ยิงฟรีจัดเลย
เออเออมึงก็ยิงมันฟรีมึงเห็นปะล่ะ
ผมไม่มีปืนยิงว่ะ
ไม่เป็นไรรอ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 ชิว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 ฟังกูอย่ารีบ มาเสิร์ฟให้มึงขนาดไหนแล้วมึงรอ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 ฟังที่กูสั่ง มึงรอฟังที่กูสั่งจะซ่อมซ่อมมึงฟังที่กูสั่ง
ซ่อมนะผมซ่อมนะซ่อมนะ
อย่าอย่าเปิดมุมอย่างนั้นเหลี่ยม เรายิงอโนฟรีอย่าเปิดมุมแบบนี้ทิ้งระยะออกไปทิ้งระยะออกมาซ่อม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  หวานดิ เล่นงี้
แดงผมแดงมาร่วมอีกคันหนึ่งไปแล้วนะครับพี่เฉิน
อ่ะทีนี้มึงฟังกูมึงฟังกูนะมึงฟังกูนะ มึงอ่ะมึงเอาเข้าไปอยู่ตรงระยะไอ้ตรงเห็นระหว่างกลาง อี เอ็ม พี ป่ะแล้วมึงยิงน่วมมาดิสลับสลับรถดิเอาเอารถแบบว่าหันหลังอ่ะหันหลังให้ยิงมาดิหันหลังให้ยิงมาดิ
หมดแล้วพี่หลงบอกนาโนมันหมดแล้ว
โคไอ้เลยเชิญเชิญเพิ่งเชิญเชิญ
เออว่าว่า
สีเหลืองก่อน
ได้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 รอดำรอดำรอดำรอรอรอเอารถบังให้ดำดิ
ซ้อมอยู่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 
เขาไม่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 
ใจเย็นใจเย็น
อะไรยิงไปยิงไปเออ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 ยิงไปเออ มึงยิงมาได้ฟรีมึงยิงมาได้ฟรีเลยมึงเห็นเปล่ามึงยิงมาได้ฟรีมึงเล่นตรงกูตรงกูไม่โดนนาโนไอ้ไม่โดนเอียบี มันละลายโนมันออกเร็ว
พี่ทำเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ยิงไปก่อนยิงไปก่อนเอาตูด
ดูไว้ดูไว้ฟังเข้าเอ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 าหมดเลย
อย่าวิ่งด้วยเดี๋ยวอย่าวิ่งด้วย
อย่าวิ่งไหนวิ่งไหน
ไหนวิ่งเข้าไปไหนวิ่งเข้าไปไหนวิ่งเข้าไป ไปไหนวิ่งเข้าไป
พี่ครบอยู่พี่ครบอยู่
ดูเมกะโฟนไกลๆเนาะรู้ทุกอย่างเลยอะ
ไหนวิ่งไหนวิ่งเข้าไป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 เดี๋ยวเข้าไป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 
เฮ้ยได้ศพแล้วข้ามกลับมาฝั่งนี้นะ
ได้ศพเข้ากลับมา
เออสวย
สวย
สวยสวยสวยปล่อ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 ยสวย ขึ้นรถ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 เลยขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยสวย
ดาวบอกคนน้องคุยคุยกับน้องระหว่างเล่นนะ
รู้เรื่อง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 เดี๋ยวกูจัดการเอง ไปเลย
สวย
มีรถมีมีมีรถมารอบ้านเราอยู่แล้วมีรถมารอบ้านเราอยู่แล้ว
ไปหวาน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 
มีรถมารอบ้านเราอยู่แล้วมีรถมารอบ้านเราอยู่แล้ว
เสิร์ฟให้ขนาดนี้ไม่ชนะได้ไงอ่ะ พี่ก็ใจดีเสิร์ฟให้ขนาดพี่ไบโอเสิร์ฟให้ขนาดนี้ เฮ้ยดำมีคนมาหลุดดำดำหลุดเดียวดำ
อย่าเข้าต่อไปอย่าเข้า
เข้ามาเข้ามากระโดดมา
ทำไมกระโดดเข้ามา
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ยิงให้พี่ยิงให้ ยิงแล้วนาโนเป็นนาโนนาโนตักหมด
เล่นให้เล่นให้
เบรกให้ เบรกให้อยู่รอเบรกให้อยู่ เราเพื่อไปเราเพื่อเราเพื่อไปเพื่อตาย
ชุบมอสอยู่ไม่ไม่ต้องยิงนะพี่ไม่ต้องยิงนะ
ระวังเข้าหลัง เบรกให้เบรกแล้วเบรกพี่เบรก ดูไว้แล้วดูเพื่อนหน่อยดิดูไว้แล้วดูเพื่อนหน่อยทิ้งระยะห่างไปดูไว้ทิ้งระยะห่างไปดูไว้ปากูดักขึ้นหน้าดูไว้ปากูดักขึ้นหน้าเดี๋ยวนี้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  เอาลง ล้มล้ม
เปลี่ยนให้พี่
ไว้กับเจ้าไปกลางฟังเสียงกูมันหมดไอ้สัตว์
ไหวไหม ไหวไหมไม่ได้คิว
ให้
เจอเราชนไหน มาแล้ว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 
แลกกูไม่ได้กูไม่ได้กูมาฆ่าปืนที่นี่มานี่มาเสิร์ฟไปหนึ่งที่แล้วเนี่ยมาเสิร์ฟไปกูหนึ่งที่เนี่ย มาเชียร์ขึ้นมาเชียร์ขึ้นแบงค์จัดจัดการบังก็ได้บังก็ได้มาเชียร์ขึ้นหน่อย มาเชียร์สักคนของมาเชียร์คนหนึ่ง เล่นง่ายเล่นง่ายหมดแล้วหนีแล้วหนีแล้วเหมือนเดิมปล่อยเพื่อนตายเหมือนเดิม
เปลี่ยนขวาเลย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
บางเล่นเลยไหม
โอ้โคตรแม่นเลย
ลองเล่นเลยพี่
อุ้ยเชี่ยมันแม่นนะเนี่ยยิงนาโนกูหมดเลย
บอกเลยบอกเลยบอกเลย
ออกไปหลบหลบหลบไปออก เฮ้ยแล้วแม่นนะเนี่ยเมื่อกี้ยิงนาโนกูสามนัดโดนหมดเลยอ่ะเฮียแม่นจัดเลยนะเว้ย
วิ่งออกไปไกลเยอะไอพรช่วยดูดิ
อย่าพี่โอ้
ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยฝั่งบ้านเรา กูช่วยให้กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่น้องรอดัก ช่วยอยู่ ถือศพไว้ดูไว้ที่เหลือถือศพไว้ถือศพไว้ใครไม่ทำเหี้ยอะไรถือศพจัดให้น้องใครไม่ทำอะไรถือศพ สวย เบรกให้ไป ไปตายนะ
กดให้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 
เฮ้ยกลางถนนไปอุ้มศพคาตีน้อยกลางถนนมีศพหนึ่ง
อุ้มศพคาตีหน่อยอุ้มศพคาตีไปหน่อยเหี้ยยิงให้ ใครวะพรป่ะพรเปลี่ยนมาเชได้ป่ะไอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยป่ะมาเชมีป่ะ
พี่เฉินไอ้ที่นี่วอ
มาเชมาเชมา
เอาไว้
เออเออเออรอก่อนรอก่อนรอก่อนกูต้องยิงกูต้องยิงให้น้อง เอาเลยน้องชิวชิวชิว สวยหมดแบน
ตัวนึงพี่จอนหลังเข้าพี่จอน
สวย เคลียร์หมดรอก่อนรอก่อนรอเคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมดแล้วค่อยซ่อมรถเคลียร์หมด เฮ้ยใครว่างมาถือศพเลยเฮ้ย
เอาว่าถือศพหน่อย
ศพที่มึงอยู่ข้างบนน่ะถือหน่อยดิ
ถือหมดถือหมดเลย
ถือศพก่อนเดี๋ยวมีเวลาให้มึงปล้นเวลาเหลือๆเลยมันมามอบให้มึงขนาดนี้
เร็วถือศพเร็ว
เราเล่นพี่เป๋อ
ถือศพถือศพถือศพ
เออไบโอเขามอบให้มึงขนาดนี้แล้วเนี่ย ไปซ่อมรถตัวเอง
ผมเลยคันนี้เออคันนี้แหละคันนี้แหละ
อี เอ็ม พี นะ
ปล่อยเจ๊กันไปเลย
ซ่อมรถแล้วขยับออกไปตรงฝั่งหน้าคุกไอออกเอาง่ายมึงออกนอก อี เอ็ม พี อ่ะออกนอก อี เอ็ม พี ไปทางฝั่งย้อนทางบ้านเราอ่ะ ไปขยับรถออกก่อนแล้วเข้าไปเคลียร์ศพไปเข้าไป เข้ามาจาก อี เอ็ม พี เนี่ยเลย อี เอ็ม พี ออกมาเนี่ย ศพกูยังไม่ปล้นมั้งใครปล้นปล้นเลย ซ่อมก่อนได้บังซ่อมก่อนซ่อมซ่อมให้น้องก่อนซ่อมให้น้องก่อน ไอ้เหี้ยเมื่อรถใครมา
ไม่รู้ก็ไม่ล็อกไอ้สัตว์
เออซ่อมให้มันก่อน เราไม่ล็อกไม่นะให้น้องเอาไปใช้หน่อยสิ โอ้แต่ว่าไม่ไหวจัด ลงรถล็อกทุกคันเลย นับศพก่อนนับศพก่อนนับศพก่อนอ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟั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 งศพไหนมีบอลมาตรงอูรุตแล้วก็ยืนจับผ้าไว้หน่อยดิ
จับผ้าหน่อยจับผ้าหน่อยจับผ้าหน่อย
ศพไหนมีบอลมาตรงอูรุตครับ
ไม่ใช่เหรอวะ
ศพไหนมีบอลมาตรงอูรุตครับ
มีอพี่
โอเค ศพไหนมีบอลมาตรงอูรุตหน่อย
ตรงไฟตรงไฟ
เจอบอลสามตัวแล้ววอลสามตัวแล้วนะโทนี่ได้วอลมาสามตัว
แล้วตอนเนี้ย
ได้อยู่ที่สามตัว มีอีกปะมีมีมีวอลอีกปะช่วยเช็คกันดิเช็คกันหน่อยดิเอาเอาตัวมีวอลมาหน่อย
นี่ไม่มี
ครับเช็คเช็คได้ไหมพี่ผมกินข้าวอยู่
ได้มาวางวางวางต้นวาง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 พี่เฉินเอง
ขาดสองขาดสอง
เฮ้ยคนนี้ไม่วอคนนี้ไม่วอไว้ตรงไหนอ่ะ
อ่าอูรุตอูรุตก๊อตอูรุตอูรุต
คนนี้ไม่ไม่วอนะไม่วอนะ
ไม่วอลไม่ต้องไม่วอลไม่วอลกลับไปก๊อตไม่วอลกลับไป
คนนี้ไหนก็ได้พี่
เข้ามาลงก็ได้
มีวอลเหรอมีวอลตรงอูรุตเลยนู่นตรงนู้นน่ะตรงนู้นนู่นนู่น
สี่บูพี่
เออเออไปวางนู่นตรงนี้ตรงนี้ไม่มีวอล
ห้าศพหน่อย
ยืนยืนกลุ่มห้าศพหน่อยยืนกลุ่มห้าศพให้หน่อยเร็วๆทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อย
ช่างมันนะ
พี่ดูพี่ดูศพไอ้นี่ให้มีวอลให้
ขาดสามตรงนี้ขาดสาม
นี่ก็วอลเหรอ
คันหนึ่ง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 
ไม่มึงมึงเมกาโฟน
เออไอ้ดำวอลห้าตัวว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เฉินมึงบอกว่าใครที่ยังไม่มีศพให้มายืนตรงอูรุตห้าคนน่ะจะได้รู้ว่าวอลห้าตัวตอนเนี้ย
ไม่เดี๋ยวรอ
ไม่ต้องไม่ต้องกูนับไปแล้วกูนับไปแล้วดำกูนับไปแล้วกูนับไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ห้าสิบสิบห้า
ครบแล้วปะ
ยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามสิบสองสามสามสามสี่สามสี่ศพเพื่อน สามสี่ศพวอห้าตัว
นะศพศพกูว่างนะใครเอาปะ
เอาเอามา
สามสิบสี่ศพวอว่างห้าตัวไอ้ใครก็ได้ไอ้จอนจอนจอนบอกบอกในวอลแล้วกลับมาหน่อยสามสิบสี่ศพเพื่อนวอห้าตัว
มีว่างอีกหนึ่งนะเว้ยมีว่างอีกหนึ่ง
กลับมาหน่อยกลับมาหน่อยไม่ไม่พอถือไม่พอแน่นอนครับถือไม่พอแน่นอน
มามามาพี่พี่ดำพี่ดำพี่ดำอยู่นิ่งพี่ดำอยู่นิ่ง
กายมากายมากายกาย
แวนแวนตรงนี้ไอ้ใครวะไอ้ไม่ใช่ไอ้แทวอหมดเลยห้าตัววอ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 อยู่นี่หมดเลยห้าตัว
วอนะ
ก่อนมีรอดออกไปสามสิบสี่หกเจ็ดรอดไปเจ็ดคนนะ ไอ้ยรอดไปรอดไปหกคนนะรอดไปหกคนนะหกคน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 เพราะว่านับได้สามสิบสามสามสี่อ่ะโดยประมาณ
เฮ้ยเฮ้ยใครใครสลบกินข้าวปัด
คันนี้นี่นะ
พวกมึงต้องกลับมาเอาศพเพื่อนล่าสุดกูนับได้ประมาณสามสิบสามสิบหกโดยประมาณเอ้ยไม่ใช่สามสิบสี่สามสามอ่ะโดยประมาณ
ไปตามผมกำลังกลับไป
เออเออกลับมาเอาตัววอลให้หน่อยไอ้พวกในวอลเราถือวอลมาให้หน่อยกูว่าอุ้มหมดเลยก็ได้นะ
ขอ
อุ้มอุ้ม
ขอกล้องส้ม
แล้วก็มีมี หลกได้หลก
พอปะเอาอีกปะเอาอีกปะ
พอพอแล้วพอพอ
ไม่ได้ไม่ได้เหลือไหมพี่ขอสองได้ปะมีพอไหม
มีมีมีมาเอามาเอามาเอา
หนึ่งหนึ่งห้าพี่เอาสอง
หนึ่งหนึ่งอะไรนะ
หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้า
เอาไปใช่กูถือไมโครโฟนเพื่อน
มึงถามน้องๆดิว่าใครมีเอ็กซ์ซีเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งบ้าง
เฮ้ยอย่าเพิ่งแล้วก็ไอ้เอ็กซ์ซีฟเนี่ยของใครมึงไม่ล็อกอ่ะรถเราหรือรถเขาเนี่ย เอ็กซ์ซีฟเนี่ยทะเบียนหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่ะรถใครวะเอ็กซ์ซีฟทะเบียนหนึ่งศูนย์หนึ่งรถใคร
อย่างแรกเลยจะดึงอย่างแรกเลย
ไม่มีไอ้ดำ
พี่พี่เฉินศพวอเหลือไหมครับพี่
เหลือเหลือเหลือไปเอาไปเอาไปเอาศพไม่มีวอก็ได้เขียว
พี่ของเขียวพี่พี่
เขียวไปเอาเขียวเนี่ยเขียวของเขียวเขียวเพื่อน
พี่กรณ์ครับพี่
งง
ยังไม่ไปผมป่ะ
ไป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 ดิ
เฮ้ยพวกมึงจะกลับมาเปล่ามันมันมีสามสามศพนะวีวอ
ไอ้ดาววอตบอก
ก็คนคนที่เซ็นไว้อะสามคนอะที่อุ้มอะ
ใครอะใครอะ
ไอ้จ้าไปไหนฮะ
มาแล้วมาแล้ว
ใครอะใครอะเนี่ยศพยังอยู่เนี่ยใครอะใครเป็นคนถือเนี่ยสามศพเนี่ย
ไอ้จ้าไปไหนอะ
เนี่ยยังมีบอยตรงพี่นะสามคน
เลยพี่คนนอกเลยพี่
เรียกตามพี่หน่อย
เราได้ไมโครโฟนด้วย
มันจะได้ห่อพร้อมกันไงจะได้ห่อพร้อมกันไงพร้อมยังอะ
ผมเอาไปเลยนะงั้นอ่ะวอ
เออไปเลยไปเลย
เหลือเนี่ยเหลือสองศพพี่
ผมไล่ดักพาวโรงพยาบาลนะ
เหลือศพหนึ่งเหลือศพหนึ่งเหลือศพหนึ่งเฮ้ยช้ามากแล้ว
ศพวอ
ศพวออยู่กับกูเนี่ยศพวออยู่กับกูเนี่ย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 
ศพเหลือหนึ่งอ่ะ
อ๋อในวอลมึงจะปล่อยช่วยใช่ไหมหลงช่างกูต้องอุ้มมันดิถ้างั้นอ่ะถูกปะไอ้บางบางบางกูรู้แล้วบางขับคนเดียวดิไอ้กูสี่ไปกับน้องๆก็ได้
ไปอุ้มนะพี่
ไปอุ้มมาหน่อยไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูเอากูเอาบางอุ้มกูเอาบางอุ้มกูได้คุมกลุ่มใหญ่ให้ได้
ใครอะรถใคร
อ่าหกคนหลงแค่หกแค่หก
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ขอกองซ่อมหน่อย
รถใครอ่ะ
ยี่สิบสี่
อุ้มใช่ไหมครับเอาเอาถุงห่อไปหน่อยครับพี่
เอารถเขียวไปดิเอารถเขียวไปดิรถเขียวไปดิ
ผมเหลือทีเดียวแล้ว
ไปไปซ่อมเดี๋ยวไปซ่อมเดี๋ยวไปซ่อม
พี่พี่เฉินไม่ได้อุ้มใช่ไหมครับเอาเอาถุงห่อ
พี่พี่ไม่ได้อุ้มไม่ต้องเอาเอามามาเก็บไปเลยหนึ่งสี่เก้า
มามามาพี่มามา
เฮ้ยเจ๊พอหน่อยเจ๊พอหน่อยเจ๊พอหน่อยบางกูหอยปะ เฮ้ยเตรียมตัวเตรียมตัวหนึ่งสองสามห่อเลยเพื่อนห่อเลยห่อเลย
ห่อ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 
รถคันไหนรถเขาหลุดอ่ะมึงถ่ายลงให้เขาด้วยนะ
นมนมเดี๋ยวไปซ่อมนาโนกับพี่ก่อนนม
ยี่แปดนะยี่แปดหายยี่แปดหายจำได้ยี่แปดยี่แปด
ให้ช่วยโค้เปล่าล่าให้นะผมล่าให้นะผมล่าให้นะ
ไปเลยมันเหลือมันรอดแค่หกเองมันรอดแค่หกแล้วปัญหาเป็นตัววอลมันเท่ากับว่าตัววอลตอนนี้มันอยู่ห้าวอลมันเหลือแค่สามเองนะ
คนคนที่ไม่ได้ทำอะไรในในวอลมึงมึงกระจายหน่อยนอกเมือง
วอเหลือหกเหลือสองพี่
เออวอลวอลเหลือแค่สองตัวเพื่อน
ใครเข้าในเมืองป่ะ
ในเมืองคันเดียวก็พอแล้วเจอแล้วค่อยค่อยวอลเจ็ด
ผมพี่เสียกดตังค์ให้เจอกันสองศูนย์
น่าจะอุ้มนอกเมืองเยอะ
จะไม่เสียเวลา
คิดว่ามันมันจะไปใช้ตู้ที่ไหนไฟฟ้าเหรอมันชอบเล่นสายแมปใช่ปะ
Let's go
เอ่อพี่คิดว่าระหว่างเนี้ยก๊อตพี่คิดว่าเขาจะหนีครับเพราะว่าถ้าเขาเอาวอลมาหลุดอีกสองคนอ่ะพี่ว่าเขาไม่รอดแล้วเขารู้เขาเพื่อนเขาโดนอุ้มเยอะขนาดนี้เขาน่าจะรอตำรวจเข้าแล้วเขาค่อยเข้าพร้อมตำรวจอ่ะไอ้สองคันนั้นมาแน่พร้อมตำรวจแต่ไอ้ที่เหลืออีกสี่ตัวที่รอดออกไปมันไม่มีวอลพี่ว่าไอ้สี่ตัวนั้นน่าจะหลบ
ต้องดักโรงพยาบาลเอาลูปมาเรื่อยๆว่ะพี่ทางนั้นนะ
อาจจะต้องแบบนั้นครับอาจจะต้องแบบนั้นเพราะรอบนี้เราจับได้เยอะมาก
คือเอาง่ายๆน้องๆกลุ่มใหญ่พี่อุ้มหมดถูกไหม
ใช่อุ้มหมดเลยอุ้มหมดเลยเพราะว่าถ้าแบบว่าเหลือแค่ในวอลที่ไม่ได้อุ้มกับพี่แค่นั้นเอง
เพราะเพราะในวอลมันล้นมากคันหนึ่งนะที่ต้องอุ้มอ่ะตอนแรกอ่ะ
ก็มีแค่ผมกับพี่เหนียวที่อุ้ม
ผัดผัดกันไปดูโรงพยาบาลกับที่พาวทะเลทรายพี่โรงพยาบาลนั้น
อ่าพี่เหนียวผมพี่ก๊อต
คนเกมอ่ะก็ไปดักเอาเพิ่มเรื่อย
ๆรวมทั้งหมด
หกเคสอะไรวะมีพี่อุ้มอยู่สองนะ
อ่างั้นก็กี่เคสอะพี่ตอนนี้มีใครอุ้มบ้าง
แปดแปด
ไม่ได้อุ้มพี่ไม่ได้อุ้ม
เคสปะ
พี่แวนไม่ได้อุ้ม
หกเคส
พี่อุ้มพี่อุ้มแทนแทนไอ้ก๊อตงั้นอ่ะ
อ่าหกเคสใช่หกเคส
เหมือนเดิมแหละ
ไม่ใช่ถูกต้องพี่
เคสไหนจะหายไม่สน
พี่มาแล้วหนม
เคสผมหายก็
หนมกระเป๋า
พาประมูลแม่งสุดแล้วไอ้ขี้อ่ะที่นั่นอ่ะ
หนมกระเป๋าได้ได้บอลเจ็บยัง
มันไม่
ได้บอลเจ็บยัง
เลยมันลงน้ำไปแล้วผมไล่
กระเป๋า
ใช่หรอห้าสี่หนึ่งตีไม่ใส่ป่ะ
ไฟยังไม่เริ่มเลยพี่
ไอตอนไอตอน
รอบนึงรอบนึง
รอว่าอะไรไอ้เหี้ยรถเขาโคตรเยอะเลยว่ะ
ไปเคลียร์ เดี๋ยวพี่พี่อยู่รอยเพื่อนพี่อยู่รอยเพื่อนพี่อยู่รอยเพื่อนไปซ่อมไปซ่อมพี่อยู่รอยเพื่อน
แล้วกูเห็นนะ
พี่เหรอใช่พี่ปะ
อย่างฮ่าไอ้เหี้ย